สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตามหาน้ำตกกลอเซโลนะตรงเนี้ย ทางน้ำตกกลอเซโลเนี่ยถ้าเราลงมาจากจุดชมวิวกลอเซโลใช่ไหม เราจะขับมาทางหมู่บ้านลงมาเจอโบสถ์คริสต์เราเลี้ยวซ้ายลงมาตามที่ทางขับเข้ามาเลยเห็นไหมทุกคน มันจะเป็นทางแคบๆอย่างเงี้ย มาได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะ รถยนต์เข้าไม่ได้นะทุกคน มันต้องค่อยๆขับมา เนี่ยตามทางเล็กๆ จนไปเจอเนี่ยเหมือนถนนที่ เป็นลำธารนะทุกคน ก็ต้องค่อยๆขับไปนะครับ ขับเร็วมากไม่ได้ฮะดูทางมันลื่นนะหินมันเป็นหินลอย แล้วก็มีขี้ตะไคร่น้ำจับด้วยมันก็เลยลื่นนะทุกคน แต่แม่งก็ ถือว่าสวยไปอีกแบบนึง ได้ประสบการณ์ขับลุยน้ำสนุกสนุกช่วงหนึ่งนะทุกคน เนี่ยเราก็ขับไปเรื่อยๆเลย จนไปเจอ เขาเรียกว่าทางน้ำที่เป็นทางสามแยกอ่ะ มันจะเป็นคลองน้ำตัดมานะ ข้างหน้าเนี่ยเจอแล้วคลองน้ำเห็นไหม เนี่ยเราก็ต้องข้ามคลองน้ำเนี่ยไป แล้วไปจอดข้างหน้าซ้ายมือเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเดิน ริมน้ำไป ริมน้ำข้างซ้ายนะ แล้วมันก็จะเป็น ทางลงค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ เหมือนเหวนิดๆนะค่อยๆไต่ลงไปแล้วก็จะเจอน้ำตกกลอเซโลนะครับ
โอ้ทุกคน น้ำตกกลอเซโลนะ ลงมาค่อนข้างที่ยากประมาณสักห้าสิบเมตรถึงร้อยเมตรนะ คือที่นี่คนไม่ค่อยรู้จักนะทุกคนน้ำตกอ่ะ ถ้าใครมาก็ต้องระวังมากๆครับ ทางมายากมาก เดี๋ยวไปดูสวยจัง นี่ทุกคนมาถึงแล้วเออ โคตรสวย ตามที่อินเสิร์ตเลย วู้ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆลงไปรอบหนึ่งนู่นลงเขาไปรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวทุกคนสวยมากครับน้ำตกมีรอซู ไม่ใช่กอเซโลพูดผิด <laughs> เดี๋ยวทุกคนครับ เดี๋ยวไปหมายต่อไปเลยแต่ที่นี่สวยจริงเป็นหมายที่แบบถ้าไม่ใช่มีชาวบ้านนำนะ ถามให้ละเอียดนะครับไม่งั้นจะเป็นเหมือนพวกผมเลยไปนู่นเลยไกลเลยเป็นกิโลเลย โอเคปะ